สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านหนองเรือครับ วันที่ 29 มิถุนายน 2566 นะครับผม บั้งที่ 1 5 ส บวก ส แสงนาคนะครับ 65 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 เพียวโปรดักชั่น 235 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 น้องเจเจ บวกสมคิดการเบาะนะครับ 360 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 5 ไล่วินสิงห์หนองบวบนะครับ 290 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 5 เพชรบ้านนาครับ 395 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 กบทองนะครับ 345 คะแนนมีจ๋าวมีผ่านครับ บั้งที่ 7 จันดีเบิกฟ้า 107 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 8 ไพสีทอง 160 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 9 เจนจีล่าครับ 350 คะแนนผ่านนะครับผม มันกะซ่างผ่านนะครับ แต่ว่ารอบนอกมีจ๋าวนะครับ มันมี 35 ซ่างแค่ 10 40 นะครับผม กะผ่านนะครับ แต่ว่ารอบนอก 35 36 นะครับ 37 ก็ยังมีนะครับ บั้งที่ 10 ดงบังยุคใหม่ 210 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 11 กอดก้อนเมฆ 350 คะแนนจ๋าวครับ บั้งที่ 12 โชคประเสริฐ 160 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 13 บุญทรงบวกสุรัตน์นะครับ 340 คะแนนจ๋าวนะครับผม เป็นทีมงาน น่าจะเป็นทีมงาน 1 ใน 100 นะครับผม บั้งที่ 14 ส ราชวงศ์ 427 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งนี้บั้งแรกก็สิได้ 400 นะครับ ของมื้อนี้นะครับ บั้งที่ 15 พงษ์เจริญ 175 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 16 ศรีสุธรรมทัวร์ 375 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 17 วุฒิชัยเบิกฟ้าลำดาบ 340 คะแนนจ๋าวครับ บั้งที่ 18 กุ้งเจริญทรัพย์ 335 คะแนนจ๋าวนะครับ บั้งนี้ก็รู้สึกว่าสิลำดาบคือกันนะครับผม ลำยอดนะครับ จ๋าวได้เสยนะครับ บั้งที่ 19 บุญผลานะครับผม ปัจจัยเยอะออกลมเลยนะครับผม ลำพร้อมนะครับผม 125 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 20 วรินทร์เบิกฟ้านะครับ 375 คะแนน หวานเจี๊ยบครับผม ขอบคุณน้องแบงค์นะครับ บอกให้ไปไล่บั้งนี้นะครับ หลังจากพลาดท่าเสียทีบุญผลามา ตำใส่วรินทร์เบิกฟ้า หวานเจี๊ยบนะครับผม อ่ะ บั้งที่ 21 นครผักขะนะครับ 305 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 22 สายพิณนะครับ 385 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 23 คุณลำไยหมัดเด็ดของลุงหลอดนะครับ กับบุญผลาพลาดไปแล้ว มาใส่คุณลำไย หวานเจี๊ยบนะครับ 375 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 24 ภูมินรินทร์นะครับผม สจ. ภูมิ สจ. อันนี้ลุงหลอดบ่แน่ใจ ลุงหลอดกลับมาแล้วนะครับ 425 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 25 ช้างเผือก 425 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 26 ชัยเมฆานะครับผม 270 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 27 ส. สวรรค์สร้าง 370 คะแนนผ่านนะครับ บั้งไฟผ่านอยู่ท้ายๆ นะครับผม เสียใจด้วย คุณไม่ได้ไปต่อนะครับผม เพิ่นทยอยกลับกันเบิดแล้วนะครับ มื้อนี้พลาดท่าเสียทีนะครับ แต่ว่าบั้งไฟผ่านอยู่ท้ายๆ นะครับ เพราะว่าลมน่าสิอุ้มดีครับ ช่วงแรกลมบ่อุ้มนะครับ ลมขึ้นหม่องใดลงหม่องหั้นนะครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ